นะครับคุณผู้ชมพาไปดูสถานการณ์หลังจากที่ไทยตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตแล้วก็น้ำมันนะครับตามชายแดนไทยเมียนมาทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาไปตรวจสอบตามชายแดนปรากฏว่ายังเจอคนไทยเราเนี่ยแหละครับลักลอบส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามไปให้เมียนมาใช้ขณะที่ด่านแม่สายที่เชียงรายปรากฏว่าตอนนี้รถบรรทุกน้ำมันเนี่ยเรียงรายจอดอย่างไม่มีกำหนดรอไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นน้ำมันที่ซื้อขายไว้ก่อนแล้วจริงๆเตรียมจะขับไปส่งที่ท่าขี้เหล็กแต่ว่าพอมีคำสั่งห้ามขายตอนนี้รถก็เลยตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากคนขับก็ต้องนอนเฝ้าต่อไปเพราะยังไม่รู้ว่าจะยังไงเนื่องจากซื้อขายกันไปก่อนแล้วครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมที่จุดพักรถริมถนนพหลโยธินในพื้นที่บ้านนาปงตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจุดนี้อยู่ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองไปประมาณสิบกิโลเมตรคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยครับรถบรรทุกน้ำมันเตรียมจะส่งออกไปที่ฝั่งท่าขี้เหล็กจอดตกค้างอยู่มากถึงสี่สิบแปดคันแล้วจอดอย่างเงี้ยมาตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์สองวันก่อนเพราะณวันนั้นรัฐบาลเรามีคำสั่งออกมาห้ามจำหน่ายน้ำมันไปยังฝั่งท่าขี้เหล็กถูกไหมครับเพราะว่าเขาก็จะเอาไปใช้ในเครื่องปั่นไฟเพื่อมาใช้กับธุรกิจผิดกฎหมายอยู่ดีขณะที่หน้าด่านถาวรแม่สายสะพานข้ามลำน้ำสายแห่งที่หนึ่งคับคั่งไปด้วยรถยนต์ของชาวเมียนมาครับนี่แถวยาวเลยนะฮะเพราะว่าขับมาเติมน้ำมันในฝั่งไทยชาวเมียนมาบางส่วนเนี่ยเขาเตรียมถังหรือว่าเตรียมแกลลอนมาใส่น้ำมันดิบกลับมาใส่น้ำมันกลับไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าปั๊มน้ำมันในฝั่งท่าขี้เหล็กตอนนี้มีปัญหาคือคนแน่นและปั๊มก็เลื่อนเวลาเปิดให้บริการน้อยลงคือเปิดสายขึ้นแล้วก็ปิดเร็วขึ้นด้วย ส่วนการไฟฟ้าการใช้ไฟฟ้าในฝั่งท่าขี้เหล็กเนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่าเมียนมาประสานเชื่อมต่อไฟจากสปป.ลาวมาใช้ยี่สิบเมกะวัตต์ชดเชยจากของไทยที่เราไม่ไม่ขายให้แล้วใช่ไหมฮะจากเดิมเนี่ยสปป.ลาวเขาส่งให้เมียนมาอยู่แล้วสามสิบ เราส่งให้ยี่สิบพอเราไม่ขายแล้วเขาก็เลยไปซื้อจากสปป.ลาวเพิ่มอีกยี่สิบเป็นห้าสิบเมกะวัตต์แต่ล่าสุดคุณผู้ชมสปป.ลาวปรับลดการส่งไฟไปที่อำเภอท่าขี้เหล็กเหลือไม่เกินสิบสามเมกะวัตต์คือน้อยกว่าเดิมซะอีกนะครับเพราะเขาเกรงว่าเดี๋ยวทางเมียนมาจะเอาไฟไปจ่ายให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ก็เลยทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในท่าขี้เหล็กตอนนี้เร่งหาทางแก้ปัญหากันเบื้องต้นก็แบ่งการจ่ายไฟสำหรับใช้ส่องสว่างของทางการประมาณห้าเมกะวัตต์ครับที่เหลืออีกแปดเมกะวัตต์ก็จำหน่ายให้กับบ้านเรือนประชาชนและสถานประกอบการซึ่งเอาจริงๆก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ส่วนทางด้านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์เปิดเผยถึงกรณีที่เมื่อวานนี้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบดำเนินการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตามแนวชายแดนหลายจุดโดยเฉพาะที่ด่านเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็เจอครับว่าที่นั่นมีการลักลอบจ่ายกระแสไฟข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยก็เลยประสานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อดำเนินการตัดกระแสไฟแล้วแต่นอกจากแค่แอบส่งไฟไปเนี่ยเจอว่าลักลอบโยงสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากบ้านคนไทยเราข้ามแดนไปฝั่งเมียนมาให้ด้วยนะครับรวมถึงไม่ใช่แค่ระดับชาวบ้านนะผู้ให้บริการสัญญาณโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ติดตั้งเสาสัญญาณหันไปทางประเทศเพื่อนบ้านให้อีกซึ่งจุดที่พบเนี่ยครับอยู่ไม่ห่างจากที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์ที่เคยมีคนไปทำงานแล้วก็หลบหนีข้ามมาฝั่งไทยเลยเบื้องต้นก็เลยประสานกับทางกสทช.
ให้ดำเนินการตัดระบบสัญญาณโทรศัพท์แล้วครับ
แล้วจากการตรวจสอบนะครับในบริเวณที่ผมไปตรวจสอบเมื่อวานเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยห่างจากจุดที่เป็นฐานของ แก๊งคอลเซ็นเตอร์การพนันออนไลน์ ที่เคยมีข้อมูลทางการสืบสวนนะครับและเคยพบว่ามีผู้ ไม่อยากทำงานที่นั่นแล้วหลบหนีออกมา เข้ามาในเขตแดนไทยเนี่ยเมื่อปลายปีที่แล้วด้วยนะครับแล้วเราก็เลยประสานกับทางกสทช.ซึ่งไปทำงานร่วมกันนะครับได้ทำการตัดระบบเรียบร้อย
อ่ะ